อาการปวดหลังปวดเอว ปวดร้าวลงขา ปวดเมื่อยจากออกกำลังกาย ชาตามมือตามเท้า ออฟฟิศซินโดรม
ที่สุดของยาบรรเทาอาการปวดเมื่อย ต้องยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยและยาน้ำกระษัยเส้นตรา Samunpaikhunsumrit เป็นยาสมุนไพรแผนโบราณที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิด สวัสดีครับ หนุ่มครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันแอนค่ะ ช่วงนี้ปวดเมื่อยมากเลยค่ะคุณหนุ่ม ปวดทั้งขา ปวดทั้งหลัง ปวดทั้งแขนเลยค่ะ
ครับผมปัญหาอาการต่างๆนี้ครับจะหมดไปครับผมไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลังครับปวดเอวปวดร้าวลงขาปวดกระดูกปวดเส้นเอ็นนะครับปวดสะโพกชาตามมือตามเท้านะครับรวมถึงอาการออฟฟิศซินโดรมนะครับจะหายไปนะครับเมื่อท่านดูคลิปนี้ครับผม
ใช่แล้วค่ะคุณหนุ่ม เชื่อว่าหลายคนคงเคยคุ้นหูคุ้นตามมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ กับผลิตภัณฑ์ Samunpaikhunsumrit นะคะ นั่นก็คือยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตรา Samunpaikhunsumrit นั่นเองค่ะ
ครับผมอาการดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยนะครับก็สามารถเป็นได้เหมือนกันครับผมร่างกายคนเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญถ้าเกิดไม่รีบแก้ไขเนี่ยก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยเรื้อรังได้นะครับผมดังนั้นครับนี่เลยครับ ยา Samunpaikhunsumrit กระปุกนี้ครับสามารถช่วยคุณได้แน่นอนครับผม
มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าหนึ่งแคปซูลอัดแน่นไปด้วยอะไรบ้าง มีสมุนไพรอะไรบ้างและช่วยอะไรบ้างค่ะ เริ่มต้นด้วยเถาวัลย์เปรียง แก้ปวดเมื่อย แก้เส้นเอ็นพิการ แก้กระษัยเหน็บชา เถาเอ็นอ่อน ช่วยบำรุงเส้นเอ็น แก้ปวดเอ็น คลายเส้น แก้ขัดยอก กำแพงเจ็ดชั้น แก้ปวดเมื่อยตามข้อ แก้ไขข้อพิการ แก้เส้นเอ็นอักเสบ รางแดง แก้เส้นยึด แก้กระษัย แก้ร้อนในกระหายน้ำ เถาโคคลาน ช่วยแก้อาการปวดเมื่อย ปวดหลัง ปวดเอว แก้เส้นตึง
หัวดองดึงแก้อาการปวดข้อปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อแก้โรคปวดเข่าการพูแก้เหน็บชาแก้อาการปวดฟันชะเอมเทศแก้เส้นเอ็นตึงแก้ปวดกล้ามเนื้อบำรุงร่างกาย กำลังเสือโคร่งช่วยแก้เส้นเอ็นพิการช่วยแก้เหน็บชาแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายเจดมูลเพลิงแดงช่วยแก้อาการปวดเมื่อยแก้อาการปวดตามข้อ
ขอสรุปสั้นๆเลยนะคะว่ายาบรรเทาอาการปวดเมื่อยและยาน้ำกระษัยเส้นตรา Samunpaikhunsumrit มีส่วนช่วยดูแลร่างกายอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย อาการปวดกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆค่ะ อย่างที่สองนะคะช่วยบรรเทาอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดตามข้อ ปวดกระดูกค่ะ และอย่างที่สามนะคะแก้กระษัยเส้น แก้เส้นยึด เส้นตึงค่ะ อย่างที่สี่นะคะแก้กล้ามเนื้ออักเสบนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะอย่างที่ห้านะคะแก้อาการชาตามข้อมือชาตามข้อเท้านะคะอย่างที่หกค่ะบำรุงเส้นเอ็นนะคะบำรุงกล้ามเนื้อบำรุงกระดูกนะคะแล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรงค่ะและอย่างที่เจ็ดนะคะช่วยบำรุงโลหิตนะคะบำรุงร่างกายให้แข็งแรงทำให้สดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเป๋ามากนั่นเองค่ะ
นอกจากจะมีเป็นชนิดแคป